อีกแล้วครับบ่าวทลา Channel ไม่แล้วครับสวัสดีครับพี่น้องป้องไปสุผู้สุคนครับ ผมทลา Channel ไม่อีกแล้วครับมื้อนี้ครับ จ่มดูหลายจ่มสู่เช้าสู่แลงครับจักว่าจ่มอีหยังแฟน FC ว่าจ่มหลายครับ ผลสุดท้ายเป็นไงครับ พี่น้องครับ เบิ่งกันดีครับ <laughs> ถืกตีนครับพี่น้อง <laughs> จ่มดูหลายถืกตีนครับมื้อนี้เมนูตีนครับมื้อนี้ไม่ได้ตุยตีนนะครับตีน โอ้ก็ได้ถืกใจเป็นแฟน FC หรือว่าพี่น้องป้องไปตะผัวคนเนาะ ถืกตีนเมีย พี่น้องถืกตีนเมียนี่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  ตีนงัวเลย ตีนงัวกับตีนเมียนี่พี่น้องว่าอันใดใหญ่กว่ากัน ลองเบิ่งนะครับ พี่น้องซุมผู้หญิงนี่ได้ถืกใจหรอกพวกเจ้าระวังให้ดีอย่าให้กินอะไรแล้วตีนนะ เอาครับเมนูเฮ็ดหยังเมนูเฮ็ดหยังครับมื้อนี้ซีซุปนะครับซุปตีนนี่แหละครับนอกจากซุปตีนเสร็จแล้วก็ยังมีซอยจุตีนครับซอยจุตีนครับ ได้ดีดีแท้ครับ ดีแท้เลยครับ มาพร้อมนี่ครับนี่ เฮ็ดแบบใดจุให้กินเบิ่งเลยล่ะครับ จุให้กินเบิ่งเลยนี่บ่าวทลา Channel เฮ็ดให้เบิ่งเลยครับ เดี๋ยวอันดับแรกเขาเอาตีนนั่นตีนที่เมียเพิ่นฝากมาให้ก่อน <laughs> นี่อุปกรณ์มีดครับโอ้ยได้ปากกระเทียมพร้อม นี่ บำรุงนะท่าน เพิ่นว่าว่าบ่เฮ็ดการบ้านการเมืองว่าซั่น <laughs> มีแต่จ่มไหลนี่ครับเอาพี่น้องเอาเบิ่ง แตกมากครับโอ้ยคุณน่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งครับเบิ่งเบิ่ง เป็นไงพี่น้องเป็นจังไดครับเป็นจังได เสร็จแล้วเขาก็ นำเลยครับนี่ ลืมออกมาครับ มีดเขานี่แหละครับมีดบกคมเนี่ย คนย่านเมียคนว่ามีดบกคมอ่ะ <laughs> เอาปรุงแก้วพี่น้องปรุงแก้วชิมให้พี่น้องเบิ่งก่อน ปรุงแก้วกันเด้อ แก้วดีเพิ่นว่าขมตายบ่เอาเรื่องคือกันเด้อพี่น้องเด้อนี่นี่โอ้พี่น้องหมวกไหม <laughs> ไปถอยมาแต่ตลาดใหม่ๆเลยพี่น้อง <laughs> ซื้อมือเป็นผาขากมาเมื่อนี้เอาไทยหมวกซะ มันเป็นยังไงอะเนี่ย เบิ่งพี่น้องนี่ดีขมๆเลยโอ้ย นี่ นี่พี่น้อง เบิ่ง เอาเด็ดหอมใส่อีกหน่อยเนาะยังแซ่บ ไอ้เสียดให้พี่น้องซิมเบิ่ง สิงสีไส้ เอา นี่ หั่นลงสิเราได้ซิมครับนี่ไงพี่น้องเบิ่งก่อน นี่ครับถึกตีนเนี้ยแล้วมื้อนี้ แต่ว่าถึกอกถึกใจอยู่ครับ พี่น้อง แก้วแข็งๆครับพี่น้อง จำเลยจำบัวบาเลยครับ พี่น้องเลย พี่น้อง ผมเรียก เยี่ยมมากพี่น้องเลย เอา เดี๋ยวจะหั่นก่อน หั่นใส่ต้มกันเลยพี่น้องเด้อ อยู่คนเดียวเฮ็ดตอนนี้ด้วย จุ่มหลายเตียวดาวละ เมียได้ซื้อตีนมาเลยครับมื้อนี้โอ้ยตีนกับตีนงัวครับ นี่ มันตีนควายเลยครับตีนงัวเด้อพี่น้องนี่ เดือบต้องซี่เลยพี่น้องนี่เดือบเอา นี่ครับ เฮ็ดคำใหญ่ๆรสครับพี่น้องนี่ เดี๋ยวใส่จานไว้ อีพาไปต้มครับบัดนี้ ต้มแซ่บต้มแซ่บครับจากคำกันพี่น้องเลย มา ครับ ลองเบิ่งเลยพี่น้อง กินหมดแซ่บครับ เนื้อไก่เลยพี่น้องเลย เนื้อพี่น้อง ยิ้มไปพร้อม เอาเลย ดูเอา พี่น้องเลย สดน้ำแซ่บๆซุปๆนี่ ต้องบอกห่วงเด้อพี่น้องเลย นี่แต่เนื้อมันทั้งนั้นเด้อพี่น้องนี่ นี่ เนื้อมันทั้งนั้นเด้อ นี่ เฮ็ดคำใหญ่ๆรส กินบ่ต้องย่านผู้ใดมาแย่งกินครับกินผู้เดียวครับจะเฮ็ดคำน้อย เบิ่งน้องเอ้ย เลาะมันหน่อยครับเกลือดเกลือด เดือดเกลือดมาก เบิ่งครับพี่น้อง ปิดเบิ่งเหรอ พี่น้อง นี่คือแล้ว อันนี้ไปจุ แบ่งขาตัวเอาพี่น้อง เนาะ ข้าวเบิ่งหม้อต้มมาเลยพี่น้อง ไป ใส่เข้าไปครับพี่น้องหม้อต้มเฮาใส่เข้าไป นี่แหละครับ ต้มเฮา ต้มพี่น้องต้ม นี่ครับนี่ ต้มมัน นี่ เดี๋ยวซ่อนประจำตำแหน่งก่อนพี่น้อง เบิ่งหมอไว้เลยเด้อ แซ่บพี่น้องเอ้ยข้าวคั่วยังไงพี่น้อง ข้าวคั่วมันมีหอมๆไง นี่ครับ คั่วเข้าไป นี่แหละพี่น้อง ข้าวคั่วพริกป่น พริกป่นยังไงครับ ได้ที่แล้วก็ยกกินเลยครับพี่น้อง นี่น้ำซุปมันน่ะ นี่แหละครับ นี่ แดงยังครึ่งเลยพี่น้องก่อนเนี่ยเห็นไหมครับ นี่ ซ้ำนี่แหละครับ พี่น้องนี่ปรุงไม่ได้ครับนี่ปรุงแล้วปรุงแล้วครับนี่โอ้ยยังเหลือพี่น้อง ปรุงแล้วก็คือ ขั้นตอนต่อไปครับ เอาผักลง ผักชีเขานี่แหละครับต้นหอมผักเปียเขานี่แหละ หั่นลงไปครับพี่น้อง ได้แล้ว หั่นลงไปพี่น้อง กินลงไปพี่น้องบัวบะ บัวบะคือเก่าครับพี่น้อง จัดฉากให้พี่น้องว่างามเบิ่งมันสิได้เห็นตอนเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเว้ย ซุปครับซุป นะ นี่พี่น้องเบิ่ง นี่บ่าวทลาทิศเคสเบิ่งเลยเด้ สดจัดเด้พี่น้อง โอ้ย ไอหุ่นๆเลยพี่น้องเอ้ย ว้า โอ้โหโอ้โหตัวดอกก็มี พี่น้อง ตัวดอกก็มี นี่ คันบ่สมผู้ใด บ่มักสมหลายก็บ่ต้องใส่บักนาว คันมักสมหลายก็ใส่ครับบักนาวนี่ แต่ว่าบ่าวทลานี่ใส่ได้เบิดครับ โอ้โหดูพี่น้อง สดสดหนักก่อน เบาหน่อยเด้อฮ้อน พออีแม่เลย มันเสียบครับเสียเนาะ เสียบครับเสียบครับเสียบครับ โอ้ยบอกเรื่องนี้แหละสู่รถพี่น้อง <laughs> หามันนี่ ยังซี่ล่ะ หาตีนไม่ปัววะ <laughs> อย่างน้อยเนี่ยจะให้เรากินน้ำลำไยอย่างน้อยครับพี่น้องโอ้ย หนักไปโดนกันเลยเป็นฟองดีเสียระโบนี่น้ำนี่ก็ได้ บอกกูแต่ศูนย์บูบ้าบูบ้ารวด มันเป็นยังไงยังไง โอ้ยเอา ขออนุญาตพี่น้องขออนุญาตกินน้ำลำไยหน่อยก่อน ขาดเบาหวานก็ขาดน้ำตาลก็เลยต้องกินน้ำลำไยพี่น้อง <laughs> เอามาพี่น้องบ้องไปทุกคนบาทนี้ได้เวลาเลยบาทนี้ สดพี่น้องสดโอ้ย บ่อยากโฆษณาพี่น้อง ก็คือว่าบ่าวสลาอยู่ตัว ซอยจุแยงว่ะ ต้นหอมเดี๋ยวต้นก่อน แซ่บบ่ล่ะต้นหอมเนี่ยว่าซั่น แบบมุมซูซะรสพี่น้องเอ้ย มามามา กำลังแซ่บคักครับเนี่ย บอกเพื่อฟังบ่เชื่อ สองตานี่เบิ่งบ่ซ้ำกับสองมือค้ำเด้อพี่น้องเด้อ แบบเบิ่งให้เบิ่ง เขาบ่ได้จับบ่ได้บายบ่ฮู้ แซ่บแซ่บ น้องเอ้ย เบิ่ง เบิ่งเอาโลด ใครเนี่ยอากาศบ่หนาวพี่น้อง นี่ไง คือเป็นหยังคือบ่าวสลากินแต่เว้น เมื่อยพี่น้อง เมื่อย เมื่อย เหนียวยกคอ สั่นเดี๋ยวนี้มันน้อง ไม่ต้องกินน้ำลำไย ก็คล้ายเป็นคนขาดเบาหวาน เป็นเบาหวานนี่แหละพี่น้อง ต้องกินน้ำลำไยแก้ พี่น้องเนาะ ขาดบ่น้ำตาลนี่ เบาหวานขึ้นแล้ว ใส่อย่างน้อยเนาะ ข้ามมือเซาสั่น ใส่เลยพี่น้อง น้ำแข็งบ่ใส่มันหรอก นี่ก็หนาวละ โอ้ย หมวกก็ได้ เห็นหน้าตาบ่เนาะ หน้าตาบ่าวสลาเป็นไงพี่น้อง <laughs> มาเด้อพี่น้องบ้านเฮาก็ได้ สู่ผู้ทุกคน ผู้ใดฮู้จักทักทายกันได้เด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ยิงบ่ได้หยังเด้อพี่น้อง จำมา ตีนนะครับ ตีนนะครับพี่น้อง ก็ง่ายตึกตีนเนี่ย <laughs> ตีนงัวครับ เห็นเบิ่งก่อนนะ อ๋อ ข้าวผักกัน ใบบักขาม ใบบักขามป้อมเด้อ บ้านเนาะ บ้านใบบักซี ที่ขามป้อม จำเจ้าผม ขออนุญาตพี่น้อง ขออนุญาต บักกระเทียมเนาะ เดี๋ยวมื้อแลงสิเฮ็ดการบ้านบ่ได้ คันบ่ใส่หมากกระเทียมอ่ะ <laughs> กินทั้งเปลือกทั้งเหลือพี่น้อง เลือกเปลือกออก กินเปลือกแล้ว ก็ ดึงหน่อยเลย ต่อยกัน น้องเบิก ลองเบิ่ง ลองเบิ่งพี่น้อง ลองให้เมียไปหาตีนไปเบิ่ง มันแซ่บบ่ พี่น้องไปแล้ว ซดน้ำเตะเข้าไปแล้ว ไปกินยังผักก็ได้ มันลองแล้วผมก็ชอบ พี่น้อง ก็ซื้อกับร้านเบิ่งกินนั่นน่ะ ต้มเป็ดปลาไหลพี่น้อง พี่น้องยังมักอยู่เด้อพี่น้อง สาวทางใต้เพิ่น เอฟซีทางใต้เพิ่นว่า บ่าวทาราเฮ็ดอาหารใต้เป็นบ่ซั่น แหม เฮ็ดเป็นเบิดครับ ว่าแต่บอกครับ มักขั่วกลิ้ง หรือมักหมูหวาน หรือแกงส้ม ได้เบิดเด้อ น้ำพริกก็ตำเป็นเด้อพี่น้อง น้ำพริกแนวใต้ครับ บ่คือบ้านเฮาเด้อ น้ำพริกกะปิบ้านเฮา เสียงหัวทำไมน้ำมันลบเขาเนี่ย <laughs> โอ้ย อย่ามาจับบ่าวทารา Channel เด้อ <laughs> บ่ได้ทรมานสัตว์เด้เนี่ยพี่น้อง <laughs> เสียงหัวทางไหนบุ ปล่อยเพิ่น ยันมาจับบ่าวทาราว่ากินสัตว์สงวนบ่ บ่แม่นเด้อ งัว งัวเด้อ งัวบ่แม่นสัตว์สงวนเด้อพี่น้อง เว้าตัว น้ำพริกบ้านเฮานี่ คนอีสานบ้านตำน้ำพริกนี่เป็นน้ำตองลองบ่ได้เป็นน้ำ แต่ว่าคนใต้พี่น้อง เพิ่นบ่เป็นน้ำซั่นเด้ เพิ่นนี่เป็นสีหุ่มๆเลยครับ น้ำบ่เอาเด้ เพิ่นบ่ใส่น้ำเด้ เพิ่นแบบข้นนะพี่น้อง น้ำพริกคนใต้อะ คันบ่เชื่อคอมเมนต์มาโลดครับ แม่นบ่คนใต้ สบายเลยหรือ ได้ไหมล่ะ สาวนุ้ย เออ ดี เอิ้นสาวนุ้ย ดี พี่บ่าว บ่าวหลวง พี่หลวงนั่นนะ เดี๋ยวพี่หลวงทำให้กินเด้อ <laughs> หัดเว้าพี่น้อง หัดเว้า เบาหวานขึ้นเด้อพี่น้องมือสั่น มือสั่นนะ เบาหวานขึ้น มือสั่นมือสั่น น้ำมันใหญ่น้ำมันใหญ่ น้ำมันใหญ่จุ่มไหม น้ำมันใหญ่พี่น้องเลย โอ้โอ้โอ้เบิ่งเบิ่งพี่น้อง แซ่บเลยอ่ะ น้อง เมนู ตีนงัวไม่ใช่ตีนเมีย อมลึกอมลึก พี่น้องนะ มือสั่นอีกแล้ว นี่อ่ะ เบาหวานขึ้น เบาหวานขึ้นเลยพี่น้องเบาหวานขึ้นเนาะถึงไรครับ โอ้โอ้โอ้ แต่ว่ามีมื้อนี้แหละบ่ค่อยจ่มให้เมียเพราะเป็นหยัง ถึกอกถึกใจครับมื้อนี้ เพราะว่าเขาเอาตีนมาให้กินครับเลยติดปากเลยเว้าบ่ได้ <laughs> ตีนติดปาก ขาจูรูเบื้องรวดนี่ตีน <laughs> ติดปากติดตาบ่าวทะลา Channel ครับโอ้ย ของมักของโปรดเด้พี่น้องโอ้ ต่อครับลุง อ๋อครับ อ๋อ ฝากเด้อพี่น้องฝากไปเฮ็ดเบิง ฝากไปเฮ็ดเบิงตีนตีน ตีนนะครับตีน ตีนวัวนะครับฝากช่องพร้อมพี่น้องฝากช่องบ่าวทะลาลำพร้อมด้วย กินไปบ่นไปกับเฮียเฒ่าหรือทะลา Channel ด้วยครับพี่น้อง หากพี่น้อง มักหรือชอบคลิปนี้เห็นเรามีความบันเทิงเห็นเราหัวเราะขำขันไปมีความสุขนอนหลับฝันดี ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับมื้อนี้ครับบ่าวทะลา Channel ครับคงต้องไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับพี่น้องครับ